อ๋อแม่ค้าไปซื้อหวย
ไม่รู้ไปไหนหมด
ถ้ารอลุ้นหวยไม่ไปขายของ
อ๋อ
ครับ
เอาพี่น้องชาว ฝั่งขนอนวัดสุวรรณดาราราม
ครับโบกมือแล้วครับ
ขอเสียงหน่อยครั
เดี๋ยวได้
บเอา
ออกทีวีนะครับก็จับไปที่ท่านแล้วท่านได้ออกทีวี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ว
แน่ครับ
วันนี้ก็ ท่านสจสมชายหรือว่าสจแก้วศรีตะโสก็มาด้วย
มาแล้วครับ
ก็บอกว่ามาตั้งแต่เช้าแล้ว
ไหนแล้วเจ้าเพชรเวลามาแข่งหรือไง
นะ
ลำในท้ายอยู่ในลำในเรือเยอะ
ค่าตัว ค่าตัวก็เท่ากันเวลาโหช่วยกันมาเตะขอนเวลาหิ้วมาใส่หมวกแขกแค่นั้นนี่ก็หลานชายผมเนี่ยใส่แว่นดำเนี่ย มึงตะโกนพิจิตร
ทำไมมันหลานมันเยอะจังวะ
เอา
ของใครแต่งตัวหมดใครแต่งตัวแปลกมันบอกหลานมัน
จะบ้าไงก็ จะบ้าไงก็เราผมไม่ใช่น้อย
โอ้
จะพูด
รู้จักบ้านเราก็หกไหมเคยไปบ้านเราก็หก
ชาวบ้าน พอใครแต่งตัวแปลกนี้
หลานก็ได้บอกว่าหลานมาทำไม
พอใครแต่งตัวแปลกนี้มันบอกหลานมันเชื่อ
เราไม่ใช่น้อย
ครับ ได้เรือที่ขึ้นไปแล้วอย่าไปเลยทุกปล่อยไปไกลนะครับ
เพราะว่าเขาจะเรียกเดี๋ยวจะไม่ได้ยินครับ
ครับ ให้อยู่ต่อกันมานะครับ ครับผู้ที่หนึ่งต่อผู้ถอยนะครับ
หลังคู่ยังเลย
ครับมีพักสายย่อครับครับคนนาวาครับผู้ถอยครับ ถ้าเข้ารายการนะครับที่จะส่งสัญญาณให้เราครับ
พัดสายย่อแล้วมงคลต่อไว้
ครับ แล้วก็ดอกกระดูกกับพันแสงต่อท้ายไว้
ต่อท้ายไว้
พัฒนาคงมินกับเทพบุตรแก้วลอยลำคอย เทคงที่กระพันแสงยกต่อไว้ นะครับเพราะน้ำไม่ไหลแรงนะครับ อ๋อประมาณ10 นาทีได้อยู่ครับ เรือไปหมดแล้วครับ บอกเลยครับทุกลำไปคอยเหนือจุดปล่อยหมดแล้ว ครับเรือที่มาสนามแห่งนี้เป็นเรือดีมีมารยาทครับประกาศเนาะ เรียกไม่มากเลยอ่ะพอบอกลงเรือแล้วก็ไปเลยครับ ต้องขอขอบคุณผู้จัดการเรือ ขอขอบคุณผู้พายเรือทุกลำครับที่ให้ความร่วมมือกับสนามวัดพนัญเชิงนะครับ
จับชื่อกันไว้เลยครับเดี๋ยวผมเรียกแล้วเข้ามาเลย ถ้าเหลือเวลา
กลับมาให้ประชาสัมพันธ์
5 นาที 10 นาที
ชั่วโมงเดียวก็จะเลิก
หลังจากนั้น
กลับพร้อมกันน้องขวัญเนาะ
เราก็โดนพันแสงครับจับคู่กันไว้ตามมาเลยนะครับพัทรพงศ์เป็น
กลับพร้อมกันโดนกลับไปไหน ครับ ใครจะกลับด่วนประกาศต้องเหลือ300,500โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
พี่เล็กหน่อยพี่เล็กครับ เมื่อคืนต้องกราบขอบคุณ ใครนะเมื่อคืนนี้พี่อีทเนาะ
ใส่จะไปได้หนึ่ง
ในเรื่อง